โอ้นู่นนู่นนู่นไปไปเห็น โอ้ มาดูเด็กๆโอ้มันไปนู่น
ตรงนี้มันพอดีเล่น
โอ้ อ่าเด็กๆจุ่มเท้าลงไปลูก
แม่ต้อง ถ้าข้ามไปได้นี่สวยเลยครับ
เออ
กล้องอยู่ตรงนู้นแพนไป
ใช่ ตรงนี้ก็ได้แม่ น้อย แก้ผ้าหมดทุกคนแล้วนุ่น ผู้หญิงไม่ต้องขึ้นไปอยู่แถวนี้ผู้หญิงน่ะ เห็นไหมเออก็เล่นแค่นั้นแหละผู้หญิงเอาเท้าจุ่มลงไป ไอ้อ้วนโอ้ยตายตาย เออ เอา น้อยน้อย นนนน เออนนนนเป็นจระเข้ขวางคลองเหรอลูก เหรอ น้ำหยุดเลยใหญ่หลายเออ โอ้นู่นนู่นนู่น กรีดใหญ่เลยนู่น โอ้โหนู่นนู่นนู่น จระเข้ขวางคลองดูกลุ่มนั้นโอ้โหสนุกกันใหญ่ พี่นายอยู่ไหนนี่พี่เจ้านาย เออ <laughs> เร็วๆยี่สิบนาที คุณ คุณครูประกาศไปยี่สิบนาทีเท่านั้น กี่โมงแล้วนี่
บ่ายโมงสี่สิบหกค่ะแม่
บ่ายโมงบ่ายโมงสี่สิบหก
ค่ะ
เอ่อบ่ายสองบ่ายสองสิบ
ค่ะ บ่ายสองสิบ
บ่ายสองสิบ ใช่ใช่เพราะว่าเอ่อข้าราชการเพื่อนก็จะกลับกับเราไงเกรงใจเพื่อน เพราะว่าคันนั้น ปลัดกับเอ่อผู้กองไปทำงานแล้ว มีงานด่วน มันเป็นวันจันทร์ไง
พลอยถ่ายรูปมาให้หน่อย ใช่พลอยไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้
นี่กอดขาแม่